ยังสิซื้อใหม่บ่
เออเอาเอาบีบไปในพ่อใหญ่เร็ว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  ป้านเห็นมันกรอย ที่
เพิ่นพากันไปว่าอยู่หดไปเฮ็ดเสียน เพราะว่าสิบ่ให้มันปนกันกับตัวนี้ว่าเอาหัวม่วนมาซะกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องแฟนช่องคนหลังเขาเด้อครับ มื้อนี้ออกมา หาคุณแม่สังเวียนครับ มาเบิ่งสวนครัวของคุณแม่ว่าเพิ่นปลูกอิหยังแหน่ เบิ่งพี่น้องตามมาป่ามะเขือครับ มะเขือคืนพลอยเด้อครับเนี่ย กำลัง ออกจอดอก ใกล้สิได้ขายแล้ว จะปลูกอิหยังแหน่ร่วมกันสารพัดสารเพโลดครับสวนครัวเพิ่น เทิงดอกไม้ เทิงนี่อยู่เนื้อกินเทิงดอกไม้ คุณแม่สังเวียนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใส่ถุงมือข้างเดียว อัน
เฮ็ดอิหยังแหน่ครับปลูกหยังแหน่นี่
โอ้ยกำลังเสียหญ้า
เสียหญ้าป่ามะเขือเด้อครับ
เสียหญ้าป้ามะเขือ มันก็บ่หลายดอกหังพวนมันพอดีมันบ่อัน เออมันบ่ให้มันนั่น แกนปลูกมะเขือแน่ผัก นั่นแน่ซะแล้วมาดอกไม้แน่ผักซี่ผักอีตู เออ
ปลูกปลูกร่วมกันเมิดครับหมกทั่วก็มีผลด้านหลังก็แม่นหมกทั่วหมกพริก
ไป ตัวคนคนกำลังหมูเป็นหน่วยแล้วก็มีบ่หลาย
ครับ
อันหมูกำลังไงก็มี
ปลูกไปเรื่อยๆ
ปลูกไปเรื่อยๆ เออเฮ็ดไปสละผู้เฒ่าเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินบ่มีแนวเลี้ยงหลาน เห็นอยู่ตัวพาไปล่ำยามไหนเอาหลานหน่อยไปนำ
ลมก็หนาวๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นหนาวหนาวซะละเอาไปไปทางไหนก็ เมียจะเอาหลานมานำเฮ็ดหยังเอาบ่มาก็บ่มีผู้
อืม
เออเบิ่งซั่นดอกว่า
เจ้าไปสิอยู่นำติปาไว้เรือน
เออ แต่บางเฮือนก็บ่มีผู้อยู่นำ เป็นจังไดน้ออยู่ดีมีแห้งบ่พี่น้องทางบ้านก็ได้ บ่มีการมีงานให้แม่สังเวียนไปลำแน่บ่ ให้ไปลำในเปียงพอได้หนีจากสวนแน่นี่ เออเสียหญ้าเสียหยูปลูกผักปลูกมีอยู่นี่มือดำเล็บหักหมดแล้ว <laughs> เอ้ย
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเบิ่งเอานี่แหละครับ
ฮะ นี่แหละชีวิตผู้เฒ่า
ชีวิตของคุณแม่สังเวียนครับ
ยาม
ชีวิตจริงๆเด้อครับนี่
ยามว่างๆอายุจังสี่ละ
อยู่กับหัวกับสวนสิล่ะครับ อยู่กับหลานน้อย
แล้วพ่อใหญ่หมอแค้น
กับพ่อใหญ่หมอแคน สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดครับคุณ พ่อหมอแคนก็ดี
โรคหอบ
อืม
หมอแค้นก็บ่ได้หลายดอกได้เทื่อละก่อนอ่านหนังสือมือก็บ่อ่าน
พอได้ซ้อมพอได้รำ เป่าหลายบ่ได้ครับ
นี่แหละชีวิตจริง ชีวิตจริงของหมอลำสังเวียนท่านผู้ฟังบ่ทันหัว
เห็นตัวครับ
มาฟังดูตอนนี้ปลูกมะเขือผักชี มีหอดผักอีตู <laughs> เออ นี่เมิดนะพอได้กินได้อยาก เหลือกินก็ได้ขายพอได้ให้ลูกหลานซื้อขนมไปโรงเรียนแน่สั่นแล้ว
แม่สังเวียน
โอ้กระปลูกอันมะอือตัว
บ่มาอื้อบ่ครับ
เออปลูกอื้อบ้านเราได้ปีนี้บ่มีกำลังพ่อใหญ่เราหมดกำลังแล้ว
อืม
บ้านมะอือบ้านหมักฟักหอม แล้วก็ปลูกหมักทั่วใส่ปนกันไปหันละ
โอ้เด้อพี่น้องงานหน้า
มะเขือน้ำ เออกำลังเกิด
งานใหญ่ๆพุ่นครับ เทิงมะอือ บักถั่ว
หมักฟักหอมหมักเขือ
บักฟักหอม มันแก้ว ปีนี้บ่ปลูกข้าวโพดบ่
บ่อยบ่มีกำลังหมดกำลังแล้ว
มันแห้งแล้วครับปีนี้ครับบ่ลงข้าวโพด
แต่กูปีข้าวโพดโอ้ยปลูกเลาะบ้านก็พอได้กินได้อยากอยู่
ครับ
ปีนี้เฮ็ดบ่ไหวละ
บ่อปลาก็ลื้อแล้วเด้อครับพี่น้องปีนี้
ยังอยู่บ่เดียว
อืม กำลัง เตรียมบ่อใหม่อยู่ครับกำลังรื้อเตรียมบ่อใหม่
เออไป
ปีที่แล้วน่ะ
เออทอนเขาไปพุ่น
เต็มไปหมดแล้วครับบ่อปลานั่น
เฮ็ดไหม
ปีนี้ คุณพ่อมาแค้นเพิ่นกำลังรื้อบ่อใหม่ครับ เตรียมดินใหม่ ยังเป็นโรคอยู่บ่นี่จังเนี่ย
บ่บ่บ่เป็นโรคดิ
อ๋อ ไปอยู่
แต่ว่ามัน
ตากดินจักหน่อยเนาะมันหลายปีเนาะ
เออ ตากดินซะก่อน
ตากดินซะก่อน
มันเฮ็ดได้นะแต่งเอาได้
ครับ น้ำเพิ่นบ่อึดครับแต่ว่าน้ำบาดาล
น้ำบาดาลบ่ไอ้ใส่ซัมเมอร์พลังงานแสงอาทิตย์
อืม บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเราตัวนี้
บ่บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเด้พลังงานแสงอาทิตย์บ่น้อยๆไอ้ใส่สอง สองแผ่น
ใช้แผงสองแผงเนาะ
ใส่แผงสองแผง เวลาอยู่มืดมือคันมีแดด
อืม
เมื่อใดบ่มีแดดก็อุกอยู่ดอกว่า <laughs> แต่ว่าก็หังไข่นะมีอีกบ่ใส่ไฟก็มี
เอาเราบ่ได้มีอั่นแนวเก็บไฟบ่พลังงานแสงอาทิตย์
อันอันนี้มันเป็นจั่งใดบุเขาว่ามันบ่มีแนวเก็บไฟว่าซั่น
คิดว่าแม่นสิอั่น สมมุติว่ามื้อนี้มันแดดเราก็สิเก็บไว้ใน
มันมันคนละอันมันมันคนละอย่างอยู่
เจ้
อันหมู่เก็บไฟได้ก็มี
อืมคือของ
แต่ว่าอันรุ่นนี้เพิ่นบ่มีให้เพราะว่ามันเป็นโครงการของ กรมส่งเสริม ของสหกรณ์นะ
อืมอืม
เป็นโครงการของส่งเสริมสหกรณ์ก็เลยบ่มี บ่มีแนวเก็บไฟ
อืม
แบบว่าเอาเป็นแบบนี้ไปเลย มีแดดก็ไหลมืดมือ
แดดมาก็ใช้หมดมื้อ
แม่น
มันครึ้มก็หยุด
ก็คันอากาศมันเที่ยวเอาก็ไหลมืดมืออยู่ได้หากบ่บ่แห้งทอมันมีแดด
อืม อืม พลังงานแสงอาทิตย์อีหลีตัวนี้
แม่น มื้อจั่งหนึ่งฝนตก ฝนตกก็ไหล
เจ้
หั้งบ่ไหลแห้ง
ฝนตกแหน่แดดแหน่ล่ะติ
แม่น
มันก็สิมีส่วนเก็บอยู่ในแผงมันจักหน่อยอยู่หั้นล่ะเนาะ
แม่น
คันสิว่าครึ้มมาแล้วดับตบมันคือสิบ่แม่นดอก
ก็ก็มี
ฮะ
นั่นอยู่พอพอได้ใช้อยู่
อืม
จักหน่อยก็หากบ่หลาย
ฝากนะครับ คุณแม่ฝากถึง เอฟ ซี นะครับ
อัน เมื่อสุผู้สุคนเด้ออย่าลืม เออฝากแน่ก็แล้วกันเออจนว่าเพิ่นให้บอกเอา อันคิดพ้ออยู่ดอกหักเว้าว่าท่านได้
อืม
ว่าสิบอกพี่น้องบ่มีการมีงานให้หมอลำสังเวียนให้แม่ใหญ่สังเวียนไปร้องไปลำบ่ เออพอได้ มีเงินมีทองพอได้ซื้อแนวไปวัดไปว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอืมเดือนสามเดือนสี่บ่มีงานบ่ จ้างแน่จ้างหน่อยก็ไปดอกว่าตั้งแต่ได้ค่าน้ำมันหลายๆ <laughs> อามื้อวันที่สามสิบอย่าลืมเด้อพ้อกันอยู่บ้านอยู่อำเภอนาจะหลวยอุบลราชธานี
ฝาก อืม มาไปไกลแท้ครับ
อันกับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นไปเห็นอยู่ทางอำเภอเสิงสางพุ่นล่ะเพิ่นก็เลยเอ่อติดต่อไปอีก
อื ม
วันที่สามสิบมกรา
ป๊าด มีแต่งานไกลๆแต่ปีนี้เนาะ
เอ่ออยู่อำเภอนาจะหลวยตำบลนาสมบูรณ์
อืม
ไปรับมือนั่นแหละ
บุญทลิกน่าจะรวยพุ่นเด้อพี่น้องน้ำยืนพุ่นเด้อครับ เขตต่อเขตชายแดนลาวเขมรพุ่น
พูดแล้วไป ไปทางไกลๆพู้นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นมักผู้เฒ่า
อืม
อันผู้หนุ่มก็หากินจอดแจดนำหมู่นี่ก็บ่อึด
ช่วงทางบ้านพุ่นล่ะทางเขตถิ่นแม่ใหญ่ทองแปนพุ่นล่ะครับ
เออ นะ
ทางอำเภอเดชอุดมพุ่น
น่าน่าจะรวย
ครับ
อ่าวันที่สามสิบพ้อกันคันผู้ใดอยากพ้อแม่ใหญ่สังเวียนตัวจริงๆเอ่อตัวสดๆสันดอกแต่ก็อย่าลืม หางานให้ลำแหน่เห็นว่าก็ได้ เออลำผู้เดียวก็ลำ งานน้อยงานใหญ่งานขี้ไก่เดือนตายเมื่อก็สิงานได้หมดล่ะเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี เออพี่น้องผู้ยังติดตามรับชมรับฟังสำหรับผู้อยากได้ก่อนลำ ก็ต้องขอเวลาจักหน่อยนี่จักซี่ละยากหลายหลาย <laughs> ยากนำปลาผักปลาหญ้าแน่ เออแล้วก็ ผู้ใดอยากเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากมาเรียนลำนำกะมาต้อนรับเสมอเอ่อค่าเรียนค่าครูก็บ่มีดอก เออยกอ้อยกคู่ก็แล้วแต่สิเห็นอกเห็นใจผู้เฒ่าสิให้ซื้อ ขนมขนมเท่าใดก็บ่ว่ากันบ่ได้เว้าเอาค่าเด้อไผอยากเรียนนำก็ได้ สิว่าแม่สังเวียนสอนเทื่อละเท่าใดน้อปฏิว่า ก็บ่เอาดอกค่าก็ได้แล้วแต่สิเห็น เอ่อ บุญเห็นคุณแล้วแต่สิใส่
มี เอฟ ซี ถามมาหลายอยู่เด้อครับเรื่องอยากมาเรียนนำคุณแม่สังเวียนนี่ครับ
อ่า ก็นั่นแหละ
ฝากเบอร์โทรแหน่คุณแม่ฝากเบอร์โทรแหน่ครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องผู้อยากเอ่อ มาเรียนลำ โทรถามได้ก็ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่ สองศูนย์สี่แปดเด้อเบอร์โทรก็ได้
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เด้อครับพี่น้อง
เออเบอร์ไลน์กับเบอร์นี่ล่ะ
ครับ
เบอร์เฟซก็ว่ามันเบอร์นี่อยู่นั่นล่ะ เออฮะ
ก็หั้งบ่ถนัดบ่ครับเฟซ
เออบ่ถนัดแม่ก็บ่เป็นคนเล่นเฟซนั่นนะ
อืม
เออเป็นตั้งแต่ LINE แน่
LINE นี่พอได้ใช้ได้อยู่ติ
<laughs>
อย่าลืมเด้อครับที่อยากผู้ใดอยากได้กลอนลำอยากมาเรียนลำหรือว่าอยากติดต่อการต่องานนำคุณแม่สังเวียนก็อย่าลืมเด้อครับ เบอร์โทรศัพท์
อ่าศูนย์แปดเจ็ดแปดหกสี่สองศูนย์สี่แปด
ครับ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ใส่ ลองเบิ่งให้มันดี
เอา
เอามายังคือไปก้มเสียหญ้าโอ้ย
เอามา มามามา อ่า
เนี่ย
ปลูกหยังแน่ล่ะ คุณแม่สังเวียนนะครับปลูกหยังแน่ครับ
โอ้ยมีมะเขือนี่ล่ะ <laughs> มะเขือขึ้นพลอยนี่ล่ะหวานหวานได้เวลาเป็นไง
ที่ เขียคืนพลอย อืม
อันนี้กับผักซี่สันเป็น
อันนี้ก็ผักซี่
โอ้ยผักซี่ก้าไว้
สัมปะปี
ก้าไว้ก็
ผักผักอีตู
เออบ่มีผู้บ่มีผู้กินค่ะมันมีอันบ่อึดบ่อยากดอกเนาะ
ปนกัน
เออบ่ทุกข์บ่ยากแต่ว่าคันอึดก็ยากยาก
เนี่ย
อืม
เนี่ยตัว
อย่าฆ่ากันปากเด้อเด็กน้อยมีไอ้เสียเทป <laughs> อ่าฟังลำลอง ฟังลำลอง นิทาน อ่า พิภพว่านอนหรือว่า ว่านอนเผือกเนาะ อ่าเพิ่นว่าลิงเอาเอาคนไปเฮ็ดเมียนั่นไหมอันก่อนล่ำก่อนนี่ได้มาจากไส ได้มาจากอาจารย์อารามพ้นเยี่ยมทาง อ่าตำบลเชียงใหม่อำเภอโพไซเนาะเพิ่นเป็นผู้แต่งมาให้กับผู้ขาก็ได้มาเติม อ่าหมองไหนมันสั่นก็เติมเข้าไปหมองใดบ่ตกล็อกก็เติมเข้าไปซะแล้วอ้าวให้พี่น้องฟังเป็นทำนองลำลองกันแล้วกันเนาะ ยับเข้ามาแม่พ่อ ยับมาพี่ อย่าเหยียบมะเขือข่อยเด้อ
มันเพี้ยนยากติ
<laughs> โอ้ย โอ้ยละน้อง เอ้ย ละเพิ่นว่าป่าเอ้ยจังว่าป่าห้องจอเดี๋ยวไปทางผู้ปองสังมามือจุ่มกุม หลอกคนฟังเอ๋ยขั้นไผมีขั้นเรื่องกุมให้ไปไหว องค์พระนอนให้ไปไหว องค์พระนอนขาวพรพรเอ้ย โอ้ยนะโอ้ยเด้อ เด้อ เอ้ย ลันนา
เว้ยมือแม่เว้ย ไต่นับเพลงแข่งกับบ่ได้นี่
จัง
มันนะมันเย็นจ่อยๆอะ
มันจัง มันจังว่ะมันเป็นตะคริว
เออ
มันหยิบมันหยิบ
เอามาเอามามานะเอามามา
อืม
<coughs> เฮ้ย
โอ้ตายตายตายมือบ่อ่าน
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเจ้าพอมาแค้นก็ดี
เออ เออก็สิไปบ้านใหม่ล่ะ
<laughs>
แต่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 
เออมือบ่อ่าน
มือจังว่าซั่นครับ นับแค้นไปนับแค้นลูกแค้นไปลูกแค้นมามือจังว่าซั่น อากาศก็หนาวหนาวครับใครแน่แต่มันเศร้าล่มมื้อนี้
นั่น บ่ไปเลย
เมื่อวานนี่ล่มคักล่มแน่
โอ้ได้บ่เนาะ เจ๊ไอ้ยันเนี่ยเอามือเศร้าอยู่
อืม
โอ้ยตายตายตาย
เอ้ยมือบ่อ่าน
มือบ่อ่านหนังสือเลยครับ
โอ้ตายตายตาย
มือจังครับพ่อพี่น้อง
โอ้สร้างเปลี่ยนแต่ว่ามันสิเปลี่ยน
อืม
มันสิเปลี่ยนตั้งแต่ไม่หมอง จอมไม่หมองนี่นี่ล่ะ
ที่
เออ
มันเย็นมันจัง
มันเป็นจีดีจีดีนับบ่ถึกลูกแม่
อืม มือแข็ง
เออมันบ่ไป
อืม
บัดแนวอื่นคือบ่แข็งให้แน่เด้อ
ว่าแล้ว อยากมันแข็งแข็ง
โอ้ย แนวอื่นบ่แข็งมือซะบ่แข็งแกเด้แต่มือนั่น แล้วคุณแม่เอ้ยบัดนี้ขอกล่าวเว้าพญาใหญ่ลิงทนคุณมันขาวคือดังกับปุ๋ยไฟ และจังว่าคุณพ่อเอ้ยจังว่าตามันเหี่ยมและดูเอ้ย
นะ
บ่ไป
เออ
บ่ไปเลย
อืมอืม
มือจัง
ไปว่าไงจังเลย
มือแข็งมือกระด้าง
มือมืออื่น
เอามือเช้าจังเอาเจ้า
เออ
มืออื่นจะจังเอาต่อตัวนี้
เออ
เอามือมาเอาแต่เช้าเด้อ